สวัสดีนะคะทุกคนดูข้างหน้านี่คืออะไรจำได้ไหมขอนนี้ ทุกคนเห็ดนางรม งงมากมาออกแบบอะไรอะไรตอนเนี้ย แล้ว <laughs> แล้วออกปุ๊บแก่ปั๊บแล้วบีขับรถมาบ้านพักร้อน ก็ เอาจริงๆลืมดูแล้วมันแก่แล้วอะ แต่ปกติแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่จะออกตรงเนี้ยทุกคนคือไม่ใช่หน้ามันที่จะออกอะ เออเนี่ยขอนเนี่ยแหละที่บีเก็บ ไปก่อนหน้านู้นนะจำได้ไหมขอนนั่นแหละอ่ะสรุปมันก็ยังมีเชื้ออยู่เนาะคือมันใหญ่มากเลยทุกคนดู เห็นไหมมันแก่แล้วอะ เนี่ยนะคะดูแก่ แต่คือเวลาเราอย่างเงี้ยมันก็ยังออกอุ้ยดูหนอนสิหนอนอะอุ้ยกล้องจะชัดไปไหน ดูค่ะเนี่ยแหละมีหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยหกหย่อม อืมเนาะเราก็เก็บเชื้อไว้เนี่ยแหละแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาว่ากันอะไรยังไงเนาะ <laughs> บาย